จากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้มีนักศึกษาแพทย์เราซึ่งอยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด รวมทั้งพื้นที่ควบคุม ที่หากว่าจะกลับเข้ามาที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จะต้องผ่านขั้นตอนของการกักตัวและตรวจหาเชื้อ ซึ่งทางทีมวิชาการคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้มีโครงการที่จะดูแลนักศึกษาแพทย์ของเราให้ปลอดภัยและได้รับความสะดวกสบายดังนี้
สำหรับขั้นตอนการดูแลนักศึกษาแพทย์นะคะ เราก็จะสำรวจก่อนว่าน้องคนไหนเนี่ยอยู่ที่พื้นที่เสี่ยงควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะคะ เราก็จะให้น้องติดต่อมานะคะ ที่เจ้าหน้าที่ของเราเพื่อที่จะดูว่าน้องจะเดินทางมาวันไหน เดินทางโดยสายการบินอะไรถึงเวลาไหนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเตรียมรถคณะค่ะไปรับถึงสนามบินนะคะ แล้วก็พาน้องๆเนี่ยมากักตัวนะคะที่สวนดอกโฮสเทลนะคะ แล้วก็พาไป swab ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าน้องๆได้รับวัคซีนมาแล้วตามข้อกำหนดนะคะ ก็จะ swab ครั้งแรกถ้าเกิดว่า negative ก็สามารถไป self monitoring ต่อได้ เราก็จะไปส่งน้องๆที่หอนะคะ หลังจากที่มาถึงเชียงใหม่นะคะ เราก็จะมีทีมเจ้าหน้าที่กิจการนักศึกษานะคะ ช่วยอำนวยความสะดวกให้รวมทั้งไปถึงการยื่นเอกสารที่เทศบาลด้วยโดยที่น้องๆเนี่ยไม่ต้องเดินทางไปด้วยตัวเองเพื่อแสดงตัวนะคะ แล้วก็สำหรับน้องๆที่ไม่ได้รับวัคซีนนะคะ ก็จะ เอส คิว อยู่ที่เราจนครบ สิบสี่ วันค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะนำน้องๆกลับไปสู่หอพักนักศึกษาด้วยความปลอดภัยค่ะ
ทางคณะเนี่ยก็ได้มีการอำนวยความสะดวกนะครับตั้งแต่ก่อนที่ผมจะกลับมาว่าผมเนี่ยจะกลับมาวันที่เท่าไหร่เขาก็จะได้เตรียมการมารับผมได้ถูกต้อง แล้วก็พอผมลงมาจากเครื่องบินนะครับผมเขาก็มารอรับผมที่สนามบิน แล้วก็มาทำการกักตัวที่สวนดอกโฮสเทลนะครับซึ่งเป็นที่ที่คณะได้จัดเตรียมไว้ให้สำหรับนักศึกษาแพทย์โดยเฉพาะนะครับ ซึ่งที่กักตัวเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่ที่ดีดีกว่าที่คาดหวังไว้เยอะเลยครับมีการอำนวยความสะดวกที่ดีมีการสามารถสั่งอาหารขึ้นมาส่งได้ แล้วก็เวลาขาดเหลืออะไรเนี่ยก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ตลอดเวลาเลย
แล้วก็ภายในสวนดอกโฮสเทลนะคะ ก็จะมีกลุ่มไลน์ที่สามารถติดต่อทั้งกับอาจารย์ แล้วก็กับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในสวนดอกโฮสเทลค่ะ โดยที่ไม่ต้องพบหน้ากันเลยค่ะ แล้วก็ภายในเป็นโรงแรมที่ลักษณะคล้ายๆกับโรงแรม สามถึงสี่ ดาวเลยค่ะ ภายในก็จะมีความสวยงามมากค่ะ หนูนะคะอยู่ชั้น สิบ ก็จะมีเป็นวิวดูสนามฟุตบอล แล้วก็เป็นโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ค่ะ มีทั้งตู้เย็น เครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็มี Wi-Fi ที่ stable มากๆค่ะ ดังนั้นหนูก็สามารถเรียนออนไลน์ได้ตรงตามเวลาด้วยค่ะ
ด้วยขั้นตอนต่างๆ ที่ทางทีมวิชาการได้ทำตามที่คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้วางนโยบายไว้ จึงอยากจะให้ทุกท่านมั่นใจว่าเราได้ดูแลนักศึกษาแพทย์ที่มาจากพื้นที่เสี่ยงทั้งหลายอย่างดี และเมื่อเขาพ้นขั้นตอนของการกักตัวและได้รับการตรวจหาเชื้อ เขาก็จะปลอดภัยที่จะสามารถไปเข้าเรียนร่วมกับนักศึกษาแพทย์ ส่วนอื่นๆ